สวัสดีครับ AIS Play นำคุณผู้ชมมาติดตามฟุตบอลช้าง FA คัพในรอบชิงชนะเลิศนะครับเป็นเกมระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เจอกับทางนครราชสีมามาสด้า FC
มาดูรายชื่อ 11 ตัวผู้เล่นของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันก่อนนะครับ วันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินครับมาดูฝั่งนครราชสีมามาด้า FC กันบ้างครับมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นพิสารดอกไม้แก้วครับ
สัญญาณในสนามเสียงนกหวีดดังเริ่ม battle ครับฟุตบอลช้าง FA คัพ นัดชิงชนะเลิศครับ ช่วงแรกเนี่ยเป็นเซนเตอร์ตัวจริงกับทางเฉลิมพงษ์เลยนะครับแต่พอชาลีคัฟมานี่ก็หลุดเป็นสำรองก่อนจะมาเล่นกลางรับแล้วดีครับเอาทิ้งยาวมาเกี่ยวตรงนี้แล้วจังหวะของคาริคารีซัดโอ้โหเกือบไปเหมือนกันเลยครับยังติดบล็อกแล้วมีธงมาครับจักรพันธ์เล่นกับทางสุภโชคต้อง drop ลงมาเอาบอลนะครับไม่งั้นหายจากเกมเหมือนกันสุภโชคล้อขึ้นมาครับฝากจักรพันธ์ขวาเรียกบอลแล้วครับรัตนากรแต่เลือกทิมเข้ามาให้กับทางไมคอนดีดแล้วแปะลูกนี้โอ้โหจังหวะของทางอายุบาซิก้าทำกันสวยแต่ไม่ได้ครับ
ดูครับจักรพันธ์จ่ายข้ามตรงนี้แต่ว่าไมเคิลวากูเอสนี่คืนกลับมาครับมาซิก้ายิงลูกนี้แต่ว่าก็มีธง ล้ำหน้านะครับ
เลาะเข้ามาแล้วแทงให้กับมาซิก้าพลิกครับความเร็วเหนือกว่าติดเครื่องทิติเอาทิติหลุดหรือเปล่าครับไปต่อมาซิก้าแล้วจะสักโอ้โหจังหวะนี้แป้กายยิงยัดเสาแรกแต่พิสารครับยังสมาธิดีโอ้ในแดน10 คนนะครับเอาละครับทิ้งมาครับลายกองหลังมีพื้นที่มาซิก้าแต่งบอลยาวไปหน่อยครับแล้วเสร็จทางฝั่งพิสาร เอาละครับทิ้งมาอับดุลฮาฟิดอีกครั้งหนึ่ง เล็งแล้วเปิดอ้อมไปเตะสกัดโดยสุรก้าโอ้โห แม่โดนไม่เต็มนี่ เสียวเหมือนกันเลยครับ จะผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองได้เหมือนกัน
เนี่ยครับจังหวะนี้ก็ยังไม่พลาดนะครับยังเคลียร์ออกมาได้นะครับ เดวินสุรก้า
โอ้สกัดไปครับเฉลิมพงศ์แต่ว่าเสียตำแหน่งไปบอลมาเข้าทาง โบลิงกี้ครับปกครองบอลเหนียวยังบังได้ครับ ดูยังไปต่อเอากระดกผ่านอีกครับอีกทีหนึ่งแล้วจ่ายออกมาทางขวาถึงทางมาซิก้าเปิดหักข้อโอ้โห ต้องมาช่วยครับถอยลงมาสกัดทิ้งได้ทันครับ เดนิสวิลาเนว่า
โอ้
อีกทีหนึ่งจักรพันธ์ยกมาเสาไกลปล่อยโอ้โห จังหวะไมคอนปล่อยครับแล้ว โบลิงกี้ก็เสียจังหวะไปด้วยครับ
โหอุลคีก็โหไม่คิดว่า ไมคอนจะปล่อยมานะครับสุดท้ายเสียของไปเลยครับบอลออกหลัง
แล้วก็ จบเกมในช่วง 45 นาทีแรกครับยัง 0-0 คู่ชิงของฟุตบอลช้าง FA คัพนะครับดันขึ้นมา แล้วก็เปิดออกข้างมาสวยเลยครับอายุมาซิก้าพักบอลได้ทิติตามประคองไว้ก่อนมาซิก้าเลือกตัดเข้าขวามาซิก้าเล็งแล้วปั่นลูกนี้โอ้โห ไม่ได้ครับ
ไม่มีธงด้วยครับอายุมาซิก้าพาบอลมาในกรอบเขตโทษแล้วนี่ครับโยกหลบทำได้ดีแล้วนะครับโยกหลบทิติไปได้แต่ว่ายิงลูกนี้บอลผ่านหน้าประตูไปหมดเลยครับโอ้เหมือนจะปั่นเองเลยครับ
ช่วงหลัง ให้มาธีรทรเข้าซ้ายแล้วซัดลูกเดียวชนคานแล้วปัดโอ้โหไม่ได้ครับ
โอกาสของบุรีรัมย์ครับ ธีรทรครับ
โอ้โหสายครับ
ยิงลูกนี้บอลสายโอ้โห นี่ครับกดด้วยเท้าซ้ายแล้วบอลพุ่งสายแต่ว่านี่ครับยังปัดไว้ได้ครับมือเดียวครับของ โอ้พิสารดอกไม้แก้วครับแล้วบอลโชคดีที่ไปชนคานครับปัดไปชนคานโอ้โห ช่วยเซฟไว้ได้ครับลูกนี้
ฟรีคิกตรงนี้มีโอกาสไหมครับของ บุรีรัมย์โดยธีรทร เปิดเข้าไปมงแล้วต้องปัดทิ้งครับ จังหวะมงแต่อ่านไปแล้วนะครับว่าพิสารมาต่อครับ ธีรทรเปิดเข้ามาให้พรรษาแทงตัวขึ้นบอกโอ้โหตรงตัวของทางพิสารนี่ครับ
นครราชสีมาไม่เห็นด้วยครับแต่ว่ามาแล้วครับ
เอาเปิดมาบริกิบอลโอ้โห
โอ้โห
บอลตกพื้นตรงนี้ยังติดแซงกับทางพิสารเอาไว้แก้วครับเหลือเชื่อเลยครับ
จะเข้าประตูอยู่แล้วครับแต่ว่าพิสารดอกไม้แก้วครับยังปัดมือเดียวไม่ได้ครับพยายามที่มงแบบกดลงพื้นให้ผู้รักษาประตูรับยากแล้วนะครับโจนาธานบุริกิครับนี่ครับตกพื้นแต่ว่าพิสารยังบินปัดมือเดียวไว้ได้ครับสุดท้ายบอลออกหลังไปครับโอ้โหเซฟสำคัญอีกแล้วครับวันนี้
โอ้โห สุดๆครับ สุรก้า ย้ำมาสุภโชคอีกทีหนึ่ง แทงต่อมาสุพนัทเปิดเข้าไปติดชาลีคาฟแต่ว่ามงมายังไม่พ้นนะครับอันสาพักบอลลงกระดกเข้าในมาไปต่อโบลิกีดึงแล้วสายสั้นลูกนี้โอ้โหสองคนอีกทีหนึ่งอ้าว 1-0ครับโอ้โห แล้วนาทีสุดท้ายไปแล้วด้วยนะครับ
โอ้โหแต่ว่ามีธงครับ
โอ้อ้าวไม่ได้ครับ
ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงครับ โอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับลูกนี้ มองเป็นจังหวะล้ำหน้าครับผู้ช่วยผู้ตัดสิน นี่ครับนี่ครับ
อ๋อเนี่ยครับจังหวะไมคอนมาเล่นครับ
ใช่ครับ โอ้โห ดีใจเก้อเลยครับ
แล้วก็เนี่ยครับ จบเลยครับในช่วง90 นาทีต่อเวลาครับคู่นี้โอ้โห
โอ้โห ก็เสมอกัน90 นาทีนะครับ0-0ครับต้องต่อเวลาพิเศษออกไปครับครึ่งละ15 นาทีครับ
ให้สัญญาณนะครับ โอ้เหมือนกลับมาเริ่ม battle กันยกที่2ครับ ยกแรกสู้กัน จบแล้วยังเสมอกันอยู่ครับ ตอนนี้คงไม่ได้เน้นจังหวะที่จะบุกใส่นะครับรอแค่โต้จังๆครับแต่เกมรับในมาอันดับหนึ่งเลยหลายเอาแล้วครับสุพนัทจิ้มโอ้โหจังหวะหลุดตรงนี้ครับแต่ว่าจิ้มข้ามคาน
ลุ้นครับทำชิ่งกัน 1-2 ได้ดีครับสุดท้ายเนี่ยสุพนัทยิงครับแต่ว่าบอลยังโด่งข้ามคานออกไปครับโอ้โหพลาดโอกาสขึ้นนำอีกครั้งนึงครับในช่วงของต้นเกมครับ
มา ไปเสร็จทางโบลิงกีครับโบลิงกีพลิกสวยเลยครับให้ออกมาแล้วสุภโชค ออกขวามาต่อถึงไมคอนเปิดเพื่อมาชาร์จไม่โดนครับโอ้โหเข้าทางกันสวยเลยครับตรงนี้กาจังหวะกันพลาดเองครับ รับลึกมากนะครับ แล้วก็ควายอะไรครับทำชิงกันมาแล้วสุพนัทโอ้โหจังหวะนี้ ได้โอกาสเยี่ยวตัวแล้วแปลงนี้กาเสียบเสาไกลแต่ว่าข้ามคานครับ
ดูครับ พิรดลให้ไมคอนมาที่โจนาธานบุริกิครับไหลไปที่สุพนัทครับแต่ว่าลูกนี้ ยิงโอ้โหพยายามที่จะปั่นมาเสาสองแต่ว่าบอลโด่งข้ามคานออกไปครับสุพนัทเหมือนตานี่นะครับ โด่งเกินไปครับยังทำประตูนครราชสีมามาได้ไม่ได้ครับเจ้าตัวเสียดายเลยครับสุพนัทเหมือนตา
แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบในช่วงครึ่งแรกของการต่อเวลาพิเศษครับก็ยัง 0-0 นี่ครับ
ครับก็ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับ
หยอดไปกะจะให้มงชงเข้าในแล้วชาร์จโลกนี้เอาแล้วครับ1-0ครับได้ประตูขึ้นนำจากทางจอร์ธานโบลิกิจนได้ครับบุรีรัมย์
โอ้โหนาทีที่115นะครับบุรีรัมย์ได้ประตูขึ้นนำครับโจนาธานโบลิกิครับจิ้มบอลไปครับบอลมาจากสุภโชคมาที่พีระดลแล้วเปิดมาไมคอนหม่งตั้งมาเนี่ยครับใช้เท้าจิ้มเมาครับลูกนี้1-0ครับ นาทีที่115นะครับแนวรับตามประกบไม่ดีครับชลีครับลูกนี้ โอ้โห
กลายไปเข้าทางประลองงัดไว้วนหนีออกมาจะทิ่มต่อไปไม่ได้ ขวดไปก็ไม่โดนครับดอนเดนิสพีรดล จิ้มต่อขึ้นบนไป อีสานออกมาแล้วครับ เด้งเตะสาดยาวไปแล้วเป็น action สุดท้ายครับจบเกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับคว้าแชมป์ฟุตบอลช้างเอฟเอคัพครับ
ก็เป็นสมัยที่ 5 ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับในการคว้าแชมป์ เอฟเอคัพนะครับ โอ้เป็นฮีโร่เลยครับโจนาธานบุริกิครับทำประตูชัยในนาทีที่115นะครับ